ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้ารองศาสตราจารย์หม่อมหลวงสุรสวัสดิ์สุขสวัสดิ์ คณบดีคณะวิจิตรศิลป์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูล เบิกผู้ได้รับปริญญาในคณะวิจิตรศิลป์เพื่อขอรับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นลำดับดังนี้คือ ปริญญาศิลปะบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งพัฒวลัยวรกิจภูลผลปริญญาศิลปะบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองสุธารัตน์ขำสิริพานุพงษ์ข้างจะงามฤทธิชัยจันทร์สว่างวีรศักดิ์เลิศเกียรติรัชตะเอกสิทธิ์วงปินตาปริญญาศิลปะบัณฑิตกิติชัยชาญเวชกิติทัศน์จิรานุวัฒนากิติพงษ์อุทาคำกิรติกิจประเสริฐคัทริยาฝาเรือนดีถาปกรณ์เครือระยานรงฤทธิ์อโศกวัฒนะณัฐพงษ์คำพึ่งอุ่นดนัยสมบัติใหม่ต่อพงษ์สุนทรเภสัชทศพลเบญจกุลธนายุทธพลเดชธนานพแสงอรุณธนิตาอิรนพไพบูลย์ธเนศไข่แก้วธัญรัตน์สังสะธานุพงษ์มีสัตย์ทิติยาพรเมนารุจิทิติยาภาเมนารุจิธีรพจน์โคสิตสกุลชัยณภวรรณธามนิตนริศราวัฒนปรีชานารีรัตน์สมพงษ์นิทัศน์ลาภพิทยากุลบุญทริกชุนศิลป์บุตราจันทอง ประกาศิษย์แก้วรากมุกปิยฉัตรอุดมศรีปิยพรแก้วเอียดพชรัตน์อุตมังพัชรพงษ์โอนอิง พัฒนะนวลใยพันลบแสงหมอกพิชามนแสงโพพิชิตเพนโรธพินัยวิไลทองพิมลพักสุภารังสรรค์อยู่เสนาถรัตยาเพนกุลวริยาขันพิบูลวันวดีบุญเรืองพันลบหานสันเทียวรยาพลพานุมาตรวุฒิไกรสายนาคสรันวงศิริสรายุทธโปธาสศิรินยงสิริศิรพงษ์ศักดิ์สิทธิ์ศิรศักดิ์ชูสิงห์สิริพงษ์วงจินดาสิริลักษณ์ใหญ่กระโทกสุภเริกธาราศรีสถาพรเก่งพาณิชย์ สมโพธพรหมเทวาสิริวิทย์พังสุวรรณศิวรีเลศักดิ์สุทธิพลแสนเมือง สุธาวิทย์ติตพรสุธาสินีชัยคำล่า สุรเชษฐ์แพ้วปัญญา สุริยาที่ขวัญ เหมันสุนทร องค์กรศิลปางกูล อนุพงษ์อินทราวุธ อัญทิพย์ฤทธิทอง อิสระวีระน้อย เอกชัยชื่นสมบัติ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราช